ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะกำยุยนะคะจากเพจภู่หลานสำหรับวันนี้นะคะมาตอบคำถามที่หลายๆท่านนะคะถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของสีรสชาติกลิ่นของชานะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่าทำไมชาแต่ละล็อตสีมันจะไม่เหมือนกันกลิ่นไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้คุณเข้าใจนะคะก่อนอื่นนะคะยุ้ยก็ต้องขอทำความเข้าใจกับหลายๆคนนะคะที่ซื้อชาภู่หลานไปทานหรือกำลังจะทานนะคะให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะว่าวัตถุดิบนะคะวัตถุดิบที่ยุ้ยใช้ในแต่ละล็อตฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะสมุนไพรเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะถ้าเป็นวัตถุดิบที่เก็บเกี่ยวในช่วงฤดูฝนเนี่ย ตัวใบนะคะของสมุนไพรจะค่อนข้างจะหนาแล้วก็ใหญ่ มีความชื้นในบรรยากาศค่อนข้างจะสูง พอเรานำมาตากนะคะมันจะค่อนข้างใช้เวลานานกว่าปกตินะคะนานกว่าฤดูร้อนนะคะสีของใบของชาหรือวัตถุดิบที่นำมาใช้นะคะจะค่อนข้างที่จะคล้ำแล้วก็ดำนะคะซึ่งมันจะแตกต่างกับวัตถุดิบที่เราเก็บในฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนนะคะใบ วัตถุดิบใบสมุนไพรนะคะจะมีลักษณะที่เป็นใบเล็กนะคะใบค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ใบค่อนข้างที่จะบางนะคะพอเวลาเราตากนะคะตากในช่วงที่ฤดูร้อนนะคะ ใบสมุนไพรนะคะมันจะค่อนข้างที่จะคงที่นะคะคือสีมันจะเป็นในลักษณะที่เป็นสีเขียว นะคะจะไม่ได้คล้ำเหมือนฤดูฝนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใบจะมีลักษณะเขียวกว่านะคะนี่เลยเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมนะคะสีของวัตถุดิบนะคะทั้งที่มันเป็นวัตถุดิบชนิดเดียวกันแต่สีมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าอยู่ที่การเก็บเกี่ยวแล้วก็การตากสมุนไพรอยู่ในช่วงฤดูกาลนะคะสีมันก็เลยไม่เหมือนกันนะคะเวลาเรานำวัตถุดิบตัวนี้ค่ะมาผสมทำเป็นสูตรของภู่หลาน ถ้า ลูกค้าคนไหนนะคะคนป่วยคนไหนเจอล็อตที่อยู่ในฤดูฝนนะคะ เวลาคุณต้มชานะคะมันจะออกมาเป็นสีน้ำตาลค่อนข้างที่จะเข้มนะคะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะเจอล็อตที่วัตถุดิบเราเก็บในช่วงฤดูร้อนนะคะ ชาสีของชานะคะมันก็จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆหรือสีเหลืองอ่อนๆสีเขียวอ่อนนะคะแบบนี้นะคะคุณไม่ต้องกังวลนะคะคุณไม่ต้องกังวลเรื่องของสีของชานะคะเพราะว่าสูตรที่ไว้ใช้ทำอ่ะมันเป็นสัดส่วนเดียวกันทั้งหมดแต่ว่าวัตถุดิบมันแต่ละล็อตนะคะแต่ละฤดูกาลมันสีไม่เหมือนกันแค่นั้นนะคะต่อมานะคะ ข้อที่2คือเรื่องของกลิ่นนะคะเรื่องของกลิ่นบางคนจะถามว่าทำไมล็อตนี้หอมทำไมล็อตนี้หอมน้อยทำไมล็อตนี้หอมไม่ค่อยหอมเลยอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของกลิ่นนะคะสามารถอธิบายได้เช่นกันซึ่งการเก็บรักษาวัตถุดิบแต่ละชนิดนะคะที่นำมาใช้เนี่ย การเก็บเกี่ยวนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเก็บไว้ใช้นะคะประมาณ1ปีนะคะยุ้ยยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นยุ้ยเก็บตัวสมุนไพรก็คือตัวใบเตยอย่างเงี้ย ตัวใบเตยถ้าเก็บแล้วนะคะนำมาใช้สมมุติว่าล็อตเนี้ยเราใช้ใบเตยนะคะ แต่ว่าใบเตยมันเพิ่งเก็บมานะคะ ได้ประมาณ1เดือนเนี่ยกลิ่นนะคะ กลิ่นของตัวใบเตยเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหอมนะคะ แล้วกลิ่นมันจะโดด พอเราไปใช้ผสมในตัว วัตถุดิบหรือว่าทำผสมสูตรยาเนี่ยกลิ่นของใบเตยนะคะ บอกเลยว่ามันจะไปกบทุกสมุนไพรทุกตัวที่เราทำสูตรนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เจอล็อตสมุนไพรของใบเตยที่ใหม่หรือว่าสดๆเนี่ยกลิ่นมันจะกบหมดเลย แล้วใบเตยมันจะโดดโดดเหมือนน้ำใบเตยเลย เหมือนไม่มีสมุนไพรตัวอื่นผสมเลยอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าล็อตไหนนะคะที่เราใช้ใบเตยที่เราเก็บไว้ สมมุตินะคะว่ายุ้ยเก็บใบเตยไว้ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ แล้วเพิ่งเอาใบเตยตัวเนี้ยมาใช้ผสมสูตร ทำให้นะคะกลิ่นของใบเตยอ่ะบางทีอ่ะมันจะ drop ลงไปประมาณ 50% หรือหายไปครึ่งหนึ่งกลิ่นมันจะหายนะคะ แล้วตัวสมุนไพรอื่นๆอ่ะที่ผสมเข้าไปอ่ะมันจะโดดขึ้นมานะคะ อย่างเช่นใบบัวบกอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นส่วนผสมนะคะ หรือเจียวกู้หลานอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นของ2ตัวเนี้ยตีขึ้นมา แต่ใบเตยมันจะกบหรือ drop ลง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยล็อตนี้นะคะ กลิ่นมันจะไม่หอมเท่าที่ควรนะคะ ก็คือกลิ่นจะ หอมอ่อนๆไม่ได้หอมโดดเหมือนล็อตแรกที่ว่าใบเตยมาใหม่แล้วก็ใส่เลยแบบนั้นนะคะ กลิ่นมันจะไม่หอม แต่ว่าตัวสมุนไพรอื่นๆนะที่เก็บใหม่หรือสดเนี่ยมันจะโดดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือความแตกต่างว่าทำไม กลิ่นหรือสีนะคะ กลิ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ละล็อตนะคะ นี่คือเหตุผล จริงๆแล้วถ้าคุณศึกษาสมุนไพรดีๆเนี่ย วัตถุดิบเนี่ยบางทีการเก็บรักษาวัตถุดิบที่นานนะคะ จะค่อนข้างที่จะให้สรรพคุณได้ดีกว่าวัตถุดิบที่บางที เก็บรักษาไว้เดือน2เดือนอย่างเงี้ยเพราะว่าสารในสมุนไพรมันจะเข้มข้นนะคะ เพราะว่าความชื้นนะคะในสมุนไพรมันถูกดึงออกนะคะ แล้วตัวยาที่อยู่ในสมุนไพรมันจะเข้มข้นกว่าแบบเนี้ยอันนี้คือเหตุผลหนึ่งบางที ทำไมเขาถึงเก็บสมุนไพรไว้นานเป็น10ปี20ปีอย่างเงี้ยแล้วนำมาใช้นะคะ แต่ว่าของภู่หลานเนี่ยเราจะเก็บไว้ประมาณ1ปีนะคะ แล้วก็ใช้ให้หมดล็อตภายใน1ปีนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ คุณไม่ต้องแปลกใจนะคะ บางทีในกล่องเดียวกันในล็อตเดียวกัน บางทีไอถุงเนี้ยห่อเนี้ยทำไมสีเข้มกว่าไออีกห่อหนึ่งทำไมสีอ่อนกว่า อีกห่อหนึ่งทำไมกลิ่นอ่อนกว่าแบบเนี้ยยุ้ยไม่สามารถคุมได้ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเน้นเรื่องของสมุนไพรนะคะยุ้ยเน้นเรื่องของสมุนไพร ใช้กลิ่นใช้สีตามธรรมชาตินะคะเราไม่มีการแต่งสีแต่งกลิ่นนะคะแต่งรสชาติให้มันคงที่มันคงตัวเพราะว่าการใช้แบบนี้นะคะต้องใช้สารสังเคราะห์หรือสีสังเคราะห์ผสมเข้าไปนะคะอย่างเช่นยุ้ยอยากจะได้ชา ล็อตแบบมาตรฐานเลยใช้สีแบบน้ำตาลเกรดนี้โทนนี้อย่างเงี้ยเขาจะใช้สีผสมอาหารนะคะใส่เข้าไปนะคะเวลาคุณชงออกมาเนี่ยมันก็จะได้สีเดียวกันแบบทุกถุงทุกห่อแบบเนี้ยนะคะหรือใช้กลิ่นนะกลิ่นสังเคราะห์นะคะอยากจะให้หอมใบเตยอยากจะให้หอมกลิ่นนั้นกลิ่นนี้เนี่ยเขาก็จะใส่พวกกลิ่นสังเคราะห์เข้าไปนะคะอยู่ในอาหารเข้าไปเนี่ยกลิ่นมันก็จะคงที่แบบเนี้ยแต่ถามว่าถ้าใช้อ่ะแล้วดีไหมสำหรับยุ้ยมองว่าถ้าเราทำสมุนไพรแล้วอ่ะเราอยากจะให้มันเป็นสมุนไพรจริงๆคือจุดเด่นของสมุนไพรแบบจริงๆเราไม่ต้องการใช้สารเคมีเพื่อให้มันอยู่คงที่แบบนี้นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกค้าหรือหลายๆคนนะคะต้องทำความเข้าใจจุดนี้นะคะว่ายุ้ยไม่ได้ใส่สารหรือแต่งกลิ่นแต่งสีนะคะตรงนี้มันไม่สามารถคุมวัตถุดิบให้มันอยู่ในระดับเดียวกันได้ทั้งหมดนะคะต่อมานะคะในส่วนของรสชาตินะคะรสชาติของชาเช่นกันนะคะรสชาติเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับน้ำที่คุณใส่เข้าไปน้ำต้มสุกหรือที่เขาเรียกว่าน้ำกระสายยานะคะน้ำต้มสุกเนี่ยน้ำเดือดเดือดเนี่ยเวลาคุณใส่เข้าไป ชานะคะมันแตกตัว อยู่ที่อุณหภูมิแตกต่างกันนะคะอย่างบางคนเนี่ยที่แบบว่าอาจจะใช้ น้ำต้มสุกหรือน้ำไม่เดือดพอเนี่ยนะคะสมุนไพรบางตัวมันอาจจะไม่เดือดจุดเดือดมันยังไม่ถึงอย่างเงี้ยกลิ่นของสมุนไพรบางตัวมันยังไม่ออกนะคะตัวนี้มันก็จะโดดออกมาเยอะกว่าแบบนี้นะคะหรือบางทีอ่ะ ต้มในลักษณะที่แบบว่าจุดเดือดที่สูงมากๆสมุนไพรตัวเนี้ยเดือดจัดมากๆเลยกลิ่นของตัวเนี้ยมันก็จะออกเยอะกว่าเนี่ยนะคะจุดเดือดมันไม่เหมือนกันนะคะทำให้รสชาติมันแตกต่างกันตัวไหนโดดออกมาเช่นกันนะคะหรือน้ำที่คุณใส่เข้าไปนะคะทำให้รสชาติความเข้มของยานะคะแตกต่างกัน ถ้าต้องการความเข้มมากๆนะคะก็คือใส่น้ำน้อยๆเนี่ยรสชาติชามันจะเข้มแล้วขมแล้วฝาดนะคะยุ้ยไม่อยากให้คุณต้มเข้มเกินไปนะคะต้องใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะคะเพื่อให้มันบางทีการต้มเข้มเนี่ยสรรพคุณของยามันแรงเกินไปนะคะก็ให้เพิ่มน้ำเข้าไปนะคะให้มันเจือจางนะคะอย่างบางคนอาจจะ ทานเข้มไม่ได้เนี่ยก็ใส่น้ำเยอะๆนะคะให้ตัวสมุนไพรมันเจือจางนะคะแต่พอมันเจือจางน่ะรสชาติมันจะทานได้ง่ายนะคะนี่คือจุดเด่นของสมุนไพรนะคะจุดเด่นของสมุนไพรจริงๆไม่สามารถคุมได้จริงๆนะคะ ชาภู่หลานนะคะชาภู่หลานของยุ้ยนะคะก็กล่องแบบนี้นะคะเป็นสีเขียวขาวแบบนี้นะคะมีโลโก้แบบนี้มีใบไม้แบบนี้แล้วก็มีขีดสีเขียวแบบนี้ตราภู่หลานแบบนี้นะคะ กล่องหนึ่งก็มีอยู่30ห่อนะคะก็กินได้ประมาณ30วันนะคะถ้ากินวันละห่อแต่ถ้าเว้นวันก็ได้2เดือนนะคะโดยประมาณแคปซูลเหมือนกันค่ะเนี่ยแคปซูลมี60เม็ดนะคะเป็นตัวเสริมเป็นตัวกัดพิษในร่างกายของเรานะคะไม่จำเป็นต้องทานทุกวันก็ได้อาจจะกินเว้นวันหรือสลับกับกินการทานชานะคะเพื่อไปกัดพิษในตัวนะคะตัวนี้ต้องทานกับชานะคะเพราะว่าแคปซูลเนี่ยมันต้องใช้ชาหรือว่าในส่วนของน้ำเนี่ยล้างพิษออกไปถ้ากินแต่แคปอย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่ค่อยเห็นผลคุณต้องกินน้ำเยอะๆนะคะถ้ากินแต่แคปเนี่ยแต่ว่าถ้ากินกับชาเนี่ยมันก็โอเคนะคะส่วนแชมพูเหมือนกันนะคะแชมพูตัวนี้นะคะก็คือแชมพูของภู่หลานนะคะ เป็นสูตรที่ยุ้ยทำออกมาสำหรับคนที่แบบว่าแพ้นะคะผิวแพ้ง่ายนะคะไม่ สามารถใช้อะไรตามท้องตลาดได้นะคะหรือว่าแพ้พวก สารเคมีต่างๆพวก สารเพิ่มฟองนะคะน้ำหอมอย่างเงี้ยนะคะตัว SLS SLE นะคะหรือแพ้พวกสารกันบูดที่แบบแรงๆอย่างนี้นะคะก็ ลองใช้ดูนะคะตัวนี้ยุ้ยก็ทำมาใช้ส่วนตัวนะคะไม่ได้โพสต์ขายเท่าไหร่นะคะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีเวลาทำนะคะแต่ว่าก็ขายอยู่นะคะเพราะว่าลูกค้าประจำหรือว่าค้าเก่าเนี่ยเขาจะรู้นะคะแล้วก็มาซื้อเองตัวนี้นะคะแชมพูเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันนะถ้าใช้ทุกวันเนี่ยปกติแล้วเวลาเราสระผมนะคะการสระผมบ่อยๆหรือสระผมทุกวันเนี่ยทำให้หนังศีรษะเราแห้งอยู่แล้วอย่างบางคนสระทุกวันเนี่ยผมมันจะร่วงนะคะเพราะว่าขาดน้ำเลี้ยงที่ปลายเซลล์ผมอะนะคะ มันก็จะแห้งนะคะไม่แนะนำก็สระ2วันครั้งหรือ3วันครั้งหรือสระหรือถ้าจะสระแชมพูตัวนี้นะคะยุ้ยแนะนำให้สระประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง 2-3 วันก็พอไม่ต้องสระทุกวันนะคะหรือเอาผสมกับแชมพูที่คุณใช้อยู่เนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นสูตรในการขับของเสียหรือล้างพิษนะคะที่ตกค้างอยู่บนผิวหนังของเรานะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะใช้ล้างหน้าได้นะคะใช้สระผมได้ใช้อาบน้ำได้นะคะสำหรับคนที่มีผื่นแพ้ผิวหนังนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนของครีมนวดผมนะคะ เป็นได้ทั้งทรีทเมนต์แล้วก็ครีมนวดผมนะคะก็คือว่ามันเป็นสูตรที่ไม่มีสีกลิ่นหรือน้ำหอมนะคะเป็นสูตรแบบอ่อนโยนนะคะคือมันไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหัวนะคะคือใช้แต่เฉพาะปลายผมตรงเนี้ยนะคะใช้แต่ปลายผมเพื่อไม่ให้ผมมันพันกันนะคะเพราะว่าเราสระผมด้วยแชมพูอยู่แล้วพอสระด้วยแชมพูอะแชมพูมันสะอาดอยู่แล้วมันเคลียร์หนังศีรษะเราอยู่แล้วแต่ว่าไอตัว ไอครีมนวดเนี่ยยุ้ยทำมาเพื่อว่าไม่ให้ผมมันพันกันหรือว่าบำรุงส่วนของปลายผมนะคะไม่ต้องทั้งหัวก็ได้แต่ว่าทั้งหัวก็ไม่เป็นไรอย่างบางคนที่แบบว่าผมบางผมร่วงเนี่ยไม่ต้องทั้งหัวนะคะหรือว่าเป็นสิวเนี่ยก็ใช้เฉพาะปลายผมแค่นั้นนะคะ อันนี้ก็อีกตัวนะคะของภู่หลานก็คือตัวสบู่ สบู่เนี่ยค่ะ ใช้ได้นานนะคะตัดครึ่งก็ได้นะคะแบ่งครึ่งใช้ทีละครึ่งก็ได้นะคะ ก็สำหรับคนผิวแพ้ง่ายเช่นกันแล้วก็ล้างพิษบนผิวนะคะ เน้นนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีพวกฝ้าพวกกระพวกจุดด่างดำบนใบหน้านะคะอันนี้จะเน้นเรื่องฝ้ามากนะคะสำหรับคนที่แบบเป็นฝ้าเป็นติ่งเป็นหูดนะคะสามารถล้างหน้าได้แล้วก็ใช้ทั้งตัวได้เช่นกันนะคะเหมือนกันเลยค่ะสบู่แชมพู ไม่สามารถควบคุมสีกลิ่นได้เช่นกัน สบู่นะคะยุ้ยอยากจะบอกเลยว่าแต่ละล็อตเนี่ยสีสบู่ก็ไม่เหมือนกันคุณเห็นไหมตัวเนี้ยมันจะสีอ่อนๆนิดนึงนะคะสีออกเหลืองๆอ่อนๆนะคะ เพราะว่าสมุนไพรที่เราใช้นะคะบางทีอ่ะอย่างสมมุติตัวเราใช้ตัวชะเอมนะคะตัวชะเอมเนี่ยมันจะออกสีเหลืองๆแต่ว่าถ้าเจอชะเอมในล็อตไหนที่เจอในเนื้อสีเหลืองๆมันเยอะมันก็จะออกเป็นสี เหลืองอ่อนๆน้ำตาลอ่อนแต่ถ้าเป็นชะเอมล็อตไหนที่เจอในส่วนของเปลือกนะคะเปลือกเยอะนะคะเป็นท่อนเป็นแท่งอย่างเงี้ย สี ของสบู่เนี่ยก็จะออกเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันน้ำตาลเข้มเลยนะคะแต่ละล็อตไม่เหมือนกันนะคะส่วนแชมพูเช่นกันนะคะบางล็อตเนี่ยสีเข้มบางล็อตสีอ่อนนะคะบางล็อตมีกลิ่นโดดขึ้นมาอีกบางล็อตไม่ค่อยมีกลิ่นทั้งที่เราผสมสูตรเดียวกันหัวเชื้อหรือการตั้งต้นเดียวกันทั้งหมดไม่ใช่ว่าไม่มาตรฐานนะแต่มันอยู่ที่วัตถุดิบตรงเนี้ยนะคะมาตรฐานของสูตรเนี่ยยุ้ยทำมันคงที่อยู่แล้วสูตรมันเหมือนกันทุกอย่างแต่บางทีลูกค้าใช้ประจำไงคือไม่อยากให้กังวลนะคะที่มาออกคลิปเนี้ยไม่อยากให้คุณกังวลว่ามันต้องสีเหมือนกันต้องกลิ่นเหมือนกันเนี่ยมันคุมไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรยุ้ยไม่ได้ใส่สารเคมีที่ให้มันสีผสมลงไปให้มัน balance หรือว่าให้คงที่อย่างนี้นะคะต้องเข้าใจจุดนี้นะคะบางทีไอแชมพูเนี่ยบางล็อตอ่ะจะออกสีขาวๆขุ่นๆอย่างเงี้ยบางล็อตกลิ่นจะออกมาเป็นสีน้ำตาลแบบเข้มอย่างเงี้ยนะคะมันอยู่ที่วัตถุดิบเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องสีกลิ่นรสชาติใดๆนะคะ เอาแค่สูตรคุณใช้มันคงที่แค่นั้นพอนะคะตามนี้นะคะก็ตามนี้ สำหรับใครนะคะที่ติดตามเพจยุ้ยอยู่นะคะอยากจะศึกษาเรื่องของสมุนไพรต่างๆนะคะเรื่องของการรักษาโรคต่างๆในแนววิถีการใช้ยาสมุนไพรนะคะคุณเข้าไปศึกษานะคะคลิปเพิ่มเติมของยุ้ยนะคะที่ YouTube นะคะช่องหมอยุ้ยภู่หลานรีวิวการทาน ยุ้ยจะทำคลิปนะคะอัพตลอดนะคะอัพเรื่อยๆนะคะให้คุณฟังคุณอยากจะศึกษาการรักษาโรคไหนแบบวิถีแพทย์แผนไทยเขาทำกันยังไงลองเข้าไปฟังดูนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยยุ้ยอยากจะให้คุณเนี่ย ศึกษาเองนะคะจากคลิป ความรู้ต่างๆแล้วก็ดูรีวิวในเฟซส่วนตัวของยุ้ยนะคะชื่อว่าเฟซแก้มยุ้ยภู่หลานนะคะเฟซในตรงนี้นะคะยุ้ยจะ อัปเดตนะคะพวกรีวิวที่ลูกค้าหลายๆคนที่ทานภู่หลานอยู่นะคะที่มารีวิวให้ที่อนุญาตให้เราแชร์ขึ้นใน Facebook นะคะตอนแรกยุ้ยก็โพสต์ในเพจนะคะแต่ว่าตอนนี้นโยบายของ Facebook เขาไม่ให้โพสต์รีวิวในเพจนะคะยุ้ยก็เลยไปโพสต์ในเฟซส่วนตัวนะคะก็ชื่อเฟซแก้มยุ้ยภู่หลานที่อัลบั้มรีวิวนะคะลองเข้าไปอ่านดูนะคะมันจะมีหลายเคสซึ่งไม่สามารถแยกได้นะคะว่าแต่ละโรคแต่ละโรคยังไงแต่ว่ายุ้ยจะทำแบบเคสรวมเลยแบบว่ามีลูกกินได้ไหมซิส เบาหวานความดันอะไรภูมิแพ้ไซนัสไมเกรนอย่างเงี้ยมันก็จะรวมอยู่ในคลิปตรงนั้นนะคะเพราะว่าสินค้าของยุ้ยมันเป็นเกรดที่แบบว่า ใช้ได้ทุกคนนะคะในส่วนของภู่หลานนะคะยุ้ยทำออกมานะคะสำหรับคนที่ กินยามาเยอะไม่ตอบสนอง กินอาหารเสริมมาเยอะ ไม่เห็นผลหรือไม่ดีขึ้นแสดงว่าร่างกายของคุณน่ะมันไม่ตอบสนองต่อการทานยาหรือว่าต่อการทานอาหารเสริมแล้วแสดงว่าร่างกายของคุณอ่ะมีของเสียหรือพิษสะสมในตัวสูงเพราะฉะนั้นแล้วคุณมีวิธีเดียวในการรักษาต้นตอหรือสาเหตุของการเกิดโรคก็คือว่าคุณต้องไปเคลียร์พิษนะคะเคลียร์พิษตรงจุดนี้ในร่างกายของคุณให้มันขับออก พอพิษในร่างกายมันขับออกนะคะร่างกายมันจะดีเองนะคะก็คือเลือดของเราเนี่ยมันจะสะอาดนะคะ ร่างกายของคนเราสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ตามกลไกธรรมชาติอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วภู่หลานของยุ้ยเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวรักษาโรคใดโรคหนึ่งนะคะแต่ว่ามันจะเป็นตัวคล้ายๆทำความสะอาดนะคะร่างกายของคุณฟอกเลือดของคุณโดยที่ไม่จำเป็นต้องฟอกที่ไตก็คือทานอาหารเข้าทุกวันคือร่างกายของคนเราการทานอาหารเข้าไปนะคะอารมณ์ความเครียดต่างๆมลภาวะต่างๆอากาศน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคอยู่แล้วแต่ว่าเราใช้ภู่หลานเนี่ย ทานเข้าไปเสริมเข้าไปเพื่อไปล้างพิษเพื่อไปถ่ายพิษนะคะออกพิษเนี่ยหมายถึงของเสียที่มันอุดกั้นอยู่ในตัวนะคะอย่างปูนยูริกนะคะอุจจาระเก่าปัสสาวะนะคะหรือว่าพวกที่มีปัญหาเรื่องของไซนัสนะคะเสมหะต่างๆเนี่ยที่มันอยู่ในตัวแล้วเป็นสาเหตุของการเกิดโรคเนี่ยมันจะไปเคลียร์ตรงนี้นะคะแล้วทำให้เลือดเราสะอาดการไหลเวียนของเลือดดีลมในร่างกายไม่ติดขัดอย่างเงี้ยนะคะร่างกายก็จะกลับสู่สภาพปกติได้เองตามธรรมชาติอันนี้คือหลักการทำงานของภู่หลานนะคะ ยุ้ยเข้าใจนะบางคน อาจจะคิดว่าทำไมรีวิวเยอะจังทำไมรีวิวเวอร์จังมันมีสินค้าแบบนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ยนะคะคือมันเวอร์นะคะเพราะว่ามันไม่มีใครทำสูตรนี้มาก่อนนะคะที่เป็นสูตรถ่ายพิษตั้งตัวหัวจรดเท้าเนี่ยแบบว่าแทบทุกโรคแทบทุกอาการอ่ะมันดูไม่น่าเชื่อมันดูเกินจริงตรงนี้เข้าใจอันนี้ยอมรับนะคะแต่ว่า ยุ้ยก็ต้องพูดตามจริงอ่ะเพราะว่าเคสรีวิวลูกค้าต่างๆที่เอามาโพสต์อ่ะมันก็คือความจริงอยู่แล้วไม่จำเป็นต้อง fake หรือว่าทำออกมานะคะ ส่วนคนไหนที่ศึกษาแล้วจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะให้คุณพิสูจน์เอาเองนะคะคือคุณไม่ต้องรีบนะคะก่อนที่จะทานภู่หลานเนี่ยยุ้ยให้เวลาคุณศึกษาคลิปเต็มที่นะคะไม่ต้องรีบให้ดูสัก10คลิป20คลิปให้จบค่อยมาซื้อนะคะอย่าดูคลิปเดียวแล้วมาซื้อนะคะไม่ขายต้องดูนานๆนะคะแล้วก็ให้เข้าใจสินค้านี้จริงๆเพราะนี่คือสูตรถ่ายพิษมันต้องมีอาการข้างเคียงถ่ายพิษออกอยู่แล้วนะคะถ่ายพิษออกยังไงต้องไปดูเองในคลิปอื่นๆนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามยุ้ยมาตลอดแล้วก็สนับสนุนเรามาตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะ